กราบสวัสดีครับชาว YouTube ชาวโมเดลนะครับผม ช่วงนี้จะเป็นโควิดเนาะ ผมก็ได้รับ ทำคันนี้ขึ้นมาเป็นหัวลาก VIP นะครับผมใส่ท่อใส่อะไรเข้าไปครับ รายละเอียดเยอะครับผม อันนี้เพิ่งทำคันแรกครับผมไม่น่าจะไม่คันแรกนะ ก่อนที่สั่งพวก10ล้ออะไรประมาณนี้มานะ ประมาณนี้นะ10ล้อ12ล้อนะ ตอนแรกก็ไม่ได้อยากสั่งทำหรอกครับเพราะว่า มันความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะลงพรุ่งนี้นะครับผมรถแท็กเตอร์จะลงพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ เราจะมารีวิวรถหัวลากรุ่น นี้เป็นรถประธานนะครับผมรถประธาน เจ้าของกลุ่มนะครับผม เอกในงานแหละครับ นี่ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับผมอันนี้ทำเอง แต่หัวสั่งเข้ามาที่เหลือทำเองนะครับผม หัวกับคัสซีนี่สั่งมา ที่เหลือทำเองเลยประมาณนี้ได้ประมาณนี้ หัวสีชมพูจกนาซานะครับผมท่อนะครับผม นี่ทำจากพักบูด คัสซีก็จะประมาณนี้คัสซีเห็นไหมเอ่ยคัสซีนะคัสซี แล้วก็ ล้อกันเป็นกระทะครับผม ถ้าพูดติดติดขัดอะไรก็ตอนนี้ทำกลางคืนนะผม นี่ก็จะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากครับผมถ้า หมดไปอยู่ที่ หัวเขาขายอยู่ที่500คัสซีเขาขาย300ถ้ารวมหมดนี่ก็เกือบพันนะครับผมประมาณ1,000 1,100ได้คันใหม่ไปเลยนะ นี่ผมทำให้โชว์เป็น ตัวพระเอกของงานนะผม งานประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละครับ พี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายนะผมประมาณนี้ เดี๋ยวหัวลากคันนู้นเดี๋ยวผมจะ ถ่ายทำอีกทีหนึ่ง นี่อันนี้เดี๋ยวลงเฟซผมนะครับผม ลงเฟซไปหลายรอบแล้วคันนี้ เดี๋ยวคันนี้น่าจะทำอาทิตย์หน้า ข้างบนเซตข้างบนค่อยทำทีหลัง ทำซ้ำๆเดิมๆครับ ให้ความรู้นิดๆหน่อยๆครับผม ไม่เหมือนใครบางคนหรอกครับ ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรครับคนบ้าก็อย่างนี้แหละครับ ทำอะไรความชอบก็ ไม่เหมือนกันใช่ไหม ลาไปภาพสวยๆก่อนครับ อันนี้จะเป็นทางด่วนนะครับผม นี่ครับสวยๆภาพสวยๆ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับนอนหลับฝันดีนะครับผู้ชมบ๊ายบาย ฝากติดตามและแชร์ YouTube ด้วยนะครับผม